ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดวงชะตาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นะครับก็เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะดาวไปโยกหน้าลัคนาอยู่ถึง สามสี่ ดวงด้วยกันแล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานจะย้ายไปอยู่กับดาวคู่มิตรของมันก็คือดาวพฤหัสในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงการงานวาสนาการงานของคุณจะดีขึ้นนะครับจะพูดจาอะไรก็ตามนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือดีแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่อีกนั่นแหละครับจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้เออนะครับจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้ชาวลัคนาราศีพิจิกยังรวมความไปถึงในเรื่องของโอกาสและรายได้ต่างๆที่จะเพิ่มพูนขึ้นการเงินการทองจะขยับดีขึ้นแล้วนั่นก็ยังรวมความไปถึงชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะได้รับความสำเร็จจากความตั้งใจต่างๆของตัวคุณเองนะครับช่วงต้นๆเดือนนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าหรือประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับชาวพิจิกต้องระวังสุขภาพร่างกายนะต้องระวังสุขภาพร่างกายสักนิดหนึ่งช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ่อกุมภาพันธ์เพราะว่ามันมีผลกับสุขภาพทำไมเหรอเพราะว่าดาวมันไปสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณเองต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับนะครับพอผ่านจากช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบจากสิบเอ็ดไปจนถึงยี่สิบตรงช่วงนี้แหละครับที่การเงินและงานจะดีมากคุณจะหยิบจับจะทำอะไรก็ตามมักจะได้รับความสำเร็จดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออีกในหนึ่งจะแปลความหมายว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเอ่อการเงินการทองจะดีหรือจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ได้เริ่มทำเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในช่วงประมาณเดือนเอ่อกลางๆเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งผมก็ดู timing มันน่าจะอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับซึ่งก็จะมีเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะเข้าไปทำเข้าไปเกี่ยวข้องและล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสำเร็จต่างๆเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ช่วงไปปลายเดือนความสำเร็จยังดีต่อเนื่องนะครับพูดกันง่ายๆก็คือว่าจะหยิบจับทำอะไรก็ตามมักจะสำเร็จได้ง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมา พอมาดูในเรื่องของการเงินก็จะคล่องตัวขึ้นอย่างแน่นอนการเงินจะขยับดีขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนะครับก็ชาวพิจิกนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าเรามัดระวังสุขภาพร่างกายช่วงต้นต้นเดือนนิดหนึ่งแต่หลังจากนั้นไปแล้วจะขยับดีขึ้นนะครับดีขึ้นด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวทั้งหมดแล้วก็ นัยยะสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสที่ไปผูกกันไว้ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานมาแล้วมีอะไรที่หยิบจับหยิบฉวยได้ให้หยิบจับหยิบฉวยไว้เลย นะครับคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างดีมากนะครับนะครับอ้าวส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวเจ้าเรือนความรักไปอยู่กับดาวหลายดวงนะคนโสดจะมีคนมาชอบมาพัวพันมารักมาชอบอยากจะมาใกล้ชิดเราแต่ก็ขอให้ดูให้ดีให้รอบคอบก็แล้วกันนะครับมันมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดีเข้ามาดูกันให้ดีแล้วกันชาวลัคนาราศีพิจิกส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วความรักก็จะไปได้ในทิศทางที่ดีจะเกื้อกูลกันเพราะว่าดาวศุกร์เองก็ไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำสัมพันธ์กับดาวอังคารคู่มิตรนะครับแต่ก็มีดาวเสาร์พ่วงๆมาด้วยซึ่งศุกร์กับเสาร์ก็จะจุกจิกนิดนึงแต่แปลความหมายได้ง่ายๆว่าจริงๆแล้วแปลความหมายออกไปถึงเรื่องญาตินะครับชาวพิจิกอาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องอยู่บ้างแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วผมว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับมีแต่ช่วงต้นๆเดือนนั่นแหละที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายเท่านั้นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี